ดูเอล่าค่ะ
ครูดิวค่ะ
ครูดิวค่ะคำว่าขึ้นน่ะภาษาอังกฤษอะรู้จักแต่คำว่า up ใน TOEIC ออกสอบคำไหนบ้างคะ
มีเยอะมากค่ะคำว่าขึ้นหรือว่าขยายเนี่ย ในภาษาอังกฤษมีคำว่าอะไรบ้าง พูดตามครูดิว rise raise increase escalate extend expand
ยากจังเลยอะมีวิธีจำปะ
มีสิคะครูดิวแต่งกลอนไว้แล้ว ร้องตามครูดิวเลยค่ะ กลางวัน the sun rises escalate extend increase expand ขยายธุรกิจ แสดงความคิด please raise your hand ด้วยล่าค่ะลองร้องดูสิ จะได้เท่าฉันปะ
กลางวัน the sun rises escalate extend increase expand ขยายธุรกิจ แสดงความคิด please raise your hand
ได้เลย
ถ้าอยากรู้ศัพท์มากกว่านี้ติดตามที่ไหนคะ
ก็กดไลค์เพจใหม่ครูดิวสิคะครูดิว English ติวอังกฤษออนไลน์ กดเลย กดสิ กดเลย
เหนื่อย คลิกเลย คลิกเลย